ขอเสียงปรบมือให้สีฟ้าหน่อย รู้สึกว่าสีนี้จะเขาจะพกสมุดมาด้วยนะพี่เกม ไม่รู้เขาจะมาทำอะไรนะครับสมุด เราต้องรอลุ้นครับตั้งแต่สแตนแล้วเข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาในชุดลายธงชาติประเทศไทยเลยครับท่าน
สายด่วนสายตรง 1669 เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาพร้อมแล้วครับ
เสียงจากมุมมืดนะครับอกหักก็โทรไปไม่เห็นมันรับเลย
สงสัยพี่เกมจะอกหักบ่อยนะครับ หรือไม่มีกันนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากให้จุดนั้นต้องไปอย่างหวันไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินไป สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
พวกนี้ยังฝึกครับนับเลขไม่ถึง10
Mommy got an ass like
ครบหมดเลยอบายมุขอยู่ที่นั่นครบหมดเลยเหรอ
มี สิ่งที่เป็นอบายมุขมานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยาบ้ายาอียาไอ มีไพ่ด้วยมีบุหรี่ด้วยนะครับ
มีข้าวหลาม
มีลูกเต๋าด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
คงจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายดีกับฝ่ายที่ไม่ดีนะครับตอนนี้
Roma, Roma, ma, ga, ga, ooh la la, what about romance?
DJs.
ไอ้ขอหมอลำหน่อยค่ะ
ตายแล้วเมื่อกี้เลดี้กาก้าอยู่คนเดียว
จัดให้
แบบแนวแล้วนะครับ อ๋อพอเดาออกแล้วครับว่าสมุดเขามีไว้ทำอะไรครับ เป็นนักเรียน
เขียนเรียงความสุข
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3และหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อตอนนั้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูภาษาไทยต้องอาจารย์พัชรินแน่เลย
อ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟน อยากเป็นแฟน อยากเป็นแฟนอาย
โอ้โหเลือกคนได้ดีมากเลย แฟนอะไร
ก็จะชิดมากเลย รอให้มันถูกนะลูก
ช่วยกันส่งความสุขให้พ่อ ด้วยรอยยิ้มจากใจ ยิ้มที่สื่อความหมายแทนคำพูดคนไทยทุกคนส่งรอยยิ้ม ใสๆให้พ่อสิ้นความกังวล ว่าวันนี้ลูกพ่อทุกคนยังสุขสบาย ส่งรอยยิ้มให้พ่อของเรากันเถิดคนไทย
ขอเสียงสีฟ้าเลยครับ
สามัคคี และล้ำเลิศจากชูชาติชพระศาสนา สยามรัฐ จากวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน
สุดยอดจริงๆขอเสียงปรบมือหน่อย
จบไปแล้วนะครับถือว่าเป็นการประยุกต์ที่ลงตัวมากนะครับ รู้แล้วว่าเขาสแตนมาทำอะไร